วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำโทษคนแพ้กันนะครับ คือจะให้เต้นน่ะใช่ไหมทำโทษนะครับ เดี๋ยวจะให้สุ่ม
กงรอพิฆาตใครจะต้องเป็นคนหมุน
เอาให้น้องฟิวหมุนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันต้องไปทางขนาดนั้นเลยเหรอ เออ ออกมาเป็น
ท้าอะไร อะไร
วิ่งให้ได้30,000 เหรียญเก็บเหรียญน่ะ
วิ่งให้ได้30,000 เหรียญ
แต่ห้ามใช้แม่เหล็กกับบินวิ่งให้ได้30,000 เหรียญ
ห้ามใช้แม่เหล็กกับบิน
กับบิน ถ้าเผลอเก็บบวกเพิ่ม 1,000 เหรียญ
เผลอเก็บบวกเพิ่ม 1,000 เหรียญ
ถ้าน้องฟิวทำได้เดี๋ยวพี่แชมป์ยอมเต้นเพลงอะไรก็ได้เพลงหนึ่ง
เฮ้ยแล้วถ้าหนูทำไม่ได้ล่ะ
ถ้าทำไม่ได้น้องก็ต้องเต้น
เอาแล้วทำไมหนูต้องเต้นนะเอาลง story เพจพอใช่ไหมโอเคได้พี่แชมป์ท้าพี่ฟิวอีกแยะเขาท้าว่าให้เก็บเหรียญให้ครบ30,000 เหรียญโดยไม่ใช้แม่เหล็กกับบินแต่ใช้สเก็ตบอร์ดได้เผลอเก็บบวกไป1,000 เหรียญเก็บไปถึง30,000ถ้าพี่ฟิวทำได้ก็เอางั้นพี่ฟิวก็ต้องทำได้อยู่แล้วพี่แชมป์บอกห้ามพี่แชมป์บอกว่าตายได้ยังไงก็ถึงอยู่แล้วป้า30,000อ่ะก็แค่บวกเหรียญไปเรื่อยๆเฮ้ยรับสิพี่แชมป์บอกว่าถ้าพี่ฟิวทำได้นางจะเต้นลง story จัดไปเอ้าก็ทำได้อยู่แล้วเนี่ยเปล่าวะ
ไม่หมายถึงว่าชนได้ไง
ชนได้แต่ห้ามตายโอเค ถ้าตายก่อน30,000 เหรียญคือพี่ฟิวแพ้โอเคจัดไปศึกระหว่างพี่ฟิวกับพี่แชมป์ ใช้สมาธิเล่นแป๊บนึงนะฮะ3แล้วเอา31,000ใช่ไหมจัดไปง่ายๆจิบจิบเสียงนกร้องถ้าบอกแบบนี้พี่แชมป์จะโดนแทนอุ๊ย เฮ้ยหลบได้อย่าชวนคุยสิ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวโดยไม่ใช้แม่เหล็กกับบินอ้าวบินบินบินโอ้ยมันโดดอะรองเท้ามันโดดพี่ใส่ชุดเดิมเอาแล้วไม่ใส่ไม่ได้นะคะที่บ้านมีเครื่องซักผ้านะคะไม่ได้ใส่มาเป็นอาทิตย์แล้วบอกใส่ชุดเดิมเธอไม่เคยใส่เสื้อผ้าตัวเก่าหรือไงพี่แชมป์ต้องเต้นไม่เอาพี่ฟิวไม่เต้นนะพี่ฟิวไม่เต้นนะพี่ฟิวเต้นบ่อยแล้วไปฮะ32,000 เหรียญค่ะตอนนี้เป้าหมายของเราทำไมพี่ต้องถือของด้วยนะเป็นคอนเทนต์ประจำเพจเราให้พี่แชมป์เต้นไก่ย่างผมมั่นใจว่าหนูทำได้รอบนี้คนโดนจะต้องเป็นพี่แชมป์จะไม่ใช่ฟิวเป็นอันขาดเราทำเป็นแบบว่าทีเล่นทีหัวมาหลายทีแล้วครั้งนี้แหละเราจะจริงจังเราก็จะรอหัวเราะทีหลังอย่างดังๆฮ่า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  สกอร์ของเรานะคะ14,000นะคะจะเก็บให้ครบ32,000ต้องทำให้ได้ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวได้เต้นนะคะไม่อยากเต้นนะคะแฟนเราท้ามาเห็นแบบว่าเงียบๆสงบหน่อยไม่ได้เลยแหละต้องมาเรียก mission มาท้า ขอบคุณน้องแบกอุ้ยแบกฮีนีส่งค่ะมาสันมาขอบคุณ25 ดาวขอบคุณ35 ดาวเลิกส่งดาวก่อนได้ไหมมันเสียสมาธิเลิกส่งดาวก่อนขอร้องแล้วถ้ารักกันอะเลิกส่งดาวก่อนว้ายอุ้ยเกือบเลยไหมโอ้ย ถ้ารักพี่ฟิวหยุดส่งดาวก่อนนะคะขอบคุณนะคะอีก25 ดาวปั่นสมาธิบ้าง เดือดแล้วตอนนี้เดือดแล้วเดือดแล้วแต่ละคนรักเหลือเกินรักเราเหลือเกินรักมากลูกเพจอย่ารักฉันมากขอบคุณอีก25 ดาวอยากเห็นพี่ฟิวเต้นพี่แชมป์ยังไม่เคยเต้นเลยไม่ไล่คนตัด35,000ไม่ใช่เหรอเธออย่ามั่วสิ ตอนแรกเก็บ 35,000 ตอนนี้ก็เก็บ 36,000 แล้วค่ะขอ 40,000 ได้ไหมอุ้ยขอ 40,000 ได้ไหมวะสั้นพี่อัศวะส่งมา500ดาวขอเป็น 40,000 เหรียญได้ไหมวะสั้นได้ค่ะ 40,000 เหรียญจัดไปเก็บไปถึง 40,000 เหรียญถ้าหนูทำไม่ได้หนูจะเต้นเองพระกับพี่แชมป์ไม่อยู่ด้วยโอเคหนูว่าหนูทำได้อยู่แล้วหนูทำได้อยู่แล้วขอ 15,000 แล้วอีกแค่ 15,000 มันจะเป็นไรไปพระท่านยอมรู้ว่าหนูเป็นคนดีถ้าหนูได้เต้นแสดงว่าหนูเป็นคนชั่วแล้วนะพระต้องลงโทษพี่แชมป์อย่างหนักหนูทำงานเหน็ดเหนื่อยนะฮะพระลงโทษพี่แชมป์อย่างหนักเนี่ยหนูเป็นคนเล่นเนี่ยพี่แชมป์มานั่งท้าเฉยๆเนี่ยเฮ้ยไม่เอาโอเคเป็นรองเท้าตกใจหมดเลยตอนนี้หลอน item ไปหมดแล้วหลอน item ไปหมดแล้วเปลี่ยนใจแล้วเป็นอะไรฮะ 50,000 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้ว 50,000 เหรียญแล้วหนูก็ไม่ต้องทำหาอะไรแล้วเนี่ยโอ้ยพี่ส่งมาไม่ปรึกษาหนูเลยทุกคนแกล้งหนูทุกคนไม่รักหนูแล้วอะทุกคนแกล้งหนูอะ 50,000 เหรียญนะชาติไหนหนูจะถึงแล้วเนี่ยเฮ้อเพิ่งได้ 26,000 เนี่ยสัวยังมาฮอดครึ่งทางเลยแหมหนูเต้นให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยดีไหมถ้าทุกคนจะกลั่นแกล้งหนูขนาดเนี้ยทำไมมีแต่คนเข้าข้างพี่แชมป์น้อยใจลูกเพจลูกเพจแกล้งหนูพี่แชมป์น่ะหล่ออย่างเดียวเลยไม่เคยได้ทำอะไรอุบาทเลยมีแต่หนูจะทำน่ะ
ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
ของพี่แชมป์นี่จบตั้งแต่39แล้วไอพ่นคืออะไรคือ jetpack ครับเนี่ยอันเนี้ยสีเขียวๆเนี่ยพี่ฟิวชอบติดเรียกว่าไอพ่นอีกายแล้วเวลามันเขียนในคลิปน่ะไอพ่นไม่ใช่ไอพ่นจะบอกหลายทีแล้วก็ลืมตลอดเลยเนี่ยเก็บไอพ่นก่อนไอพ่นอะไรคนตัดคลิปไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วบ้ามันสักนิดนึงเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมนะจะบอกมาหลายทีแล้วลืมไอพ่นไม่ใช่ไอพ่นพิมพ์ไม่โทรตลอดเลยไอพ่นไอพ่นมาสั่นวะอันนี้ก็ลืมบอกให้มันแก้นะฮะมันผิดมา2คลิปแล้วเนี่ยพิมพ์ผิดเนี่ยเหมือนพี่แชมป์เลยพิมพ์ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่าสั่นมาพรุ่งนี้มันพิมพ์ไม่โทร 33,000นะครับอีก 20,000 แต้ม อีก 12,000 เหรียญใกล้แล้วครับทุกคนใกล้แล้วถ้าหนูไม่ตายก่อนนะครับจะมีคนโดนเต้นนะครับไปเฮ้ย ตายตอนนี้ไอ้5,000 ดาว yes no เอาอะไรวันนี้เนี่ยโอ้โหผู้ชมตายแรก5,000 ดาวคุ้มหรือไม่คุ้มผู้ชมบอกไม่เดี๋ยวไม่คุ้มไม่คุ้มกับการที่เราจะต้องมาเต้นไม่เป็นไรค่ะหนูจะอดทนไว้อะผู้ชมหนูไม่เอาก็ได้อย่าเอากิเลสมายั่วหนูหนูจะต้องทำให้ถึงภารกิจไม่เอาครับไม่รับอย่าให้กิเลสมายั่วเรา
8,000 ดาวค่ะตัวตายตอนนี้
โอ๊ยตายตอนนี้ 8,000 ดาวพี่แชมป์โมคะก่อนได้ไหมโอ้ยหนูไม่อยากเต้นแต่หนูอยากได้ดาวเหมือนกันนะ หนูไม่อยากเต้นนั่นโอ้ยโดนอีกแล้วซ่าวิ่งมาตั้งนานนั่นเอาไปเลยก็ โอ้ พี่ แน่ทุกคนแน่หนูไม่หนูยังไม่ได้รับเลย
น้องฟิวโดนเต้นเต้น
หนูโดนบังคับอ่ะหนูไม่ได้เต็มใจ แล้วหนูยังไม่ได้พิสูจน์ฝีมือหนูเลยแกล้งหนู ไม่เอาคนแกล้งหนูอ่ะ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำโทษคนแพ้กันนะครับ ทำไมทำหน้างั้นนะ
ตอนแรกบอกว่าอะไร
ว่าอะไร
ก็แชมป์มาบอกว่า อะไรวะ <laughs> กะจะบอกว่าจะเต้นลงแค่ story
เออ
ลง story เพจลง story เพจพอหนูแพ้เท่านั้นแหละ YouTube เลยวะสัน
<laughs> คนจะได้เห็นเยอะๆไงใช่ไหมทุกคนเออไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนก็ไม่เห็นไงใช่ไหม
อย่างนี้ทุกที อย่างนี้ทุกทีวันนี้เราจะมีเขาเรียกว่าอะไร
คือจะให้เต้นน่ะใช่ไหมทำโทษนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเอาเพลงอะไรคือพี่แชมป์จะเลือกให้แต่พี่แชมป์ก็เลือกไม่ถูกอ่ะเพราะฉะนั้นพี่แชมป์ก็เลยเดี๋ยวจะให้สุ่มนะครับสุ่มนี่เรามีอุปกรณ์
นี่นะฮะกงรอพิฆาต
เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อเพลงแล้วเราก็จะมาสุ่มกงล้อกันนะครับ
ชื่อเพลงก็คือได้มาจากที่ลูกเพจเขียนลง story ที่เราถามเราก็เลือกมาหลายเพลงมากไม่รู้จะเอาเพลงอะไรก็เอาสุ่มเอาละกันละเนาะ
ได้มาทั้งหมด6เพลงเดี๋ยวจะให้พี่ฟิวเขียน
เดี๋ยวเราจะหมุนกันนะคะว่าพี่แชมป์จะได้เต้นเพลงไหน
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่น้องฟิวเป็นคนเต้นดิเออพี่แชมป์เต้นเฉยเลย
โอ้โหอ๋อนึกว่าจะเคลิ้มตามใครจะต้องเป็นคนหมุน
เอาให้น้องฟิวหมุนแล้วกันเพราะว่าดวงน้องฟิวเลยทำโทษตัวเองไม่เดี๋ยวเราจะดูรายชื่อก่อนว่ามีเพลงอะไรบ้างอ่ะพี่ฟิวเปิดให้ดู
ดวงตัวเองเลย โอเค เราจะทำตามสัญญาโกโกวาโกชิตะตุงตวงตะตุงตวงสาวบางโพนั้นกูจริงต้องงอยรอคอยอาย
เต่างอยมี 2อันเนาะ
เอเลี่ยนเขียวมันต้องยังไงวะ
เอเลี่ยนเขียวนี่12 ถึง 14นะ
โกโกวาเตางอย
โกวา ครบแล้วยัง
โอเคครบแล้วครบแล้ว
โกโกวานี่มีกี่อัน
สองอันเตางอยสองอัน
โกโก้กับเต่างอยมีอย่างละ2เนาะเพลงโปรดพี่ฟิวโอเคแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ฟิวหมุนนะครับพร้อมยัง
ใช่ใช่ เดี๋ยวนะหนูขอซ้อมก่อนได้ไหม
ขอซ้อมอ่ะอันนี้ซ้อมเนาะไม่นับ
มันต้องหมุนมันต้องหมุนด้านไหน
มันหมุนตรงนั้นก็ได้เออไม่ต้องหมุนอย่างนั้นแหละ
ต้องหมุนอย่างนี้ใช่ไหมคืนๆใช่ไหม
ใช่ใช่เออ
โอ้ยขอปิดกัน ขอรวบรวมพลัง
<laughs> เดี๋ยวมันต้องไปทางขนาดนั้นเลยเหรอเออ เออ ออกมาเป็น
เป็นไร
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นไร
โกโกวา โกโกวา
โกโกวาโกชีพี่สิ่งนี้ได้
เต้นเลยปะไม่ เราจะไม่ให้เต้นแบบนี้ทุกคน
โกโกวา ทำไมอะ
เรายังไม่ให้เต้นเดี๋ยวเราจะให้นางไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
อะไรอีก ต้องเปลี่ยนชุดด้วย
ใช่เราให้นางจัดเต็มดีกว่าเพราะนางมีชุดโกโกวาใช่ปะเออ
พอแล้วพอจ้าโกโกวาชี
<laughs> มานี่
โอเคเราไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะ
เอ้ยเดี๋ยวนี่มันต้องไปนู่นเปลี่ยนตรงนี้ไปเปลี่ยนตรงนี้
ฮะ ไปไหน เอ้ยบ้าเปลี่ยนอะไรตรงนี้กลางสนาม
เปลี่ยนกลางสนามหญ้าเลย
บ้าอุ้ยอ๋อ
<laughs>
สะดุดสะดุดสะดุด
สะดุดเปลี่ยนกลางสนามหญ้าเลยเออยืนตรงนี้เลยตรงกลาง
เขาก็เห็นหมดเนาะ
ตรงกลาง
เออฉันปวดหัวแล้วนะเนี่ย
เออ เวลาเปลี่ยนก็กระโดดกระโดดไงกระโดดเปลี่ยน
เออ
น้องโกกงวา <laughs> พร้อมเต้นยัง
น้องพูดไม่ได้
น้องพูดไม่ได้พร้อมเต้นยังพร้อมเต้นยังโกงวา โอเคงั้นไปประจำที่ไป
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหน ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล แต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง
เป็นไงบ้าง
มันจะถามอีกฉันเหนื่อยแล้วนะเต้นอะไรเยอะแยะฉันเหนื่อยแล้วนะครั้งหน้าจะเอาคืนพี่แชมป์ไม่ได้
<laughs> ยากหน่อย
แหมดูปากหนูนะคะจะเอาคืนให้ได้ครั้งนี้ฝากไว้ก่อนเถอะอย่าลืมกดติดตาม YouTube ไปด้วยนะคะทุกคนฝากกด Subscribe ไปด้วยนะคะรอดูได้เลยครั้งหน้าพี่แชมป์โดนทำโทษแน่นอนฮะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย